สวัสดีวันจันทร์นะครับคุณผู้ชมที่น่ารักของผมต้อนรับเข้าสู่ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคนะครับก่อนอื่นผมขอถามก่อนนะครับว่าคุณผู้ชมเคยรู้สึกเคืองคันตาจนน้ำตาไหลเวลาที่เจอกับแสงแดดจ้าๆฝุ่นและลมจัดๆกันบ้างหรือเปล่าครับถ้าคำตอบของคุณก็คือเคยคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคที่เรียกกันว่าต้อลมแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะครับและถ้าสังเกตดีๆอาจจะพบก้อนนูนสีขาวเหลืองตรงหัวตาของคุณด้วยถ้าคุณผู้ชมติ๊กถูกทุกข้อแล้วก็รอติดตามนะครับช่วงหน้าคุณหมอจะมาให้ความรู้เรื่องต้อลมกับเราเพิ่มเติมใน Health Check ช่วงหน้าครับ
การที่เราโดนแดดโดนลมเยอะๆนะคะ พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นต้อลม แล้วก็ลามไปเป็นต้อเนื้อได้ง่าย
เมื่อสักครู่ผมมีโอกาสพบกับแพทย์หญิงคณิษฐาตันติสิริสมบูรณ์หัวหน้าแพทย์จักษุแพทย์โรงพยาบาลไทยนครินทร์เลยรบกวนคุณหมอมาเล่าเรื่องต้อลมให้เราฟังกันนะครับเชิญคุณหมอได้เลยครับ
ต้อลมเนี่ยก็คือมันจะมีเป็นก้อนกลมๆอะค่ะอยู่ที่ตรงตาขาวนะคะ ข้างๆตาดำอะค่ะ บริเวณตาขาวที่โดนแดดโดนลมเยอะอะค่ะ พวกนี้ก็จะทำให้มีอาการแสบตาเคืองตา จริงๆแล้วก็คือสาเหตุของมันก็คือ การที่เราโดนแดดโดนลมเยอะๆนะคะ แล้วก็มันก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของเยื่อตาขาว มีความเสื่อมของเยื่อตาขาวมีลักษณะเป็นก้อนขึ้นมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างของเมืองไทยเนี่ยเราเจอเยอะมากนะคะ อย่างคนไข้เดินมา 10 คนเนี่ยก็มักจะเป็นต้อลมสักประมาณ 7-8 คนเลยอะค่ะ เนื่องจากว่าประเทศเราเป็นเมืองร้อนเนี่ยแล้วเราก็มักจะโดนแดดอยู่เสมออะค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่แว่นกันแดดตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุสักประมาณ 20 กว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีต้อลมกันแล้วอะค่ะ กลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นพวกที่ต้องออกแดดออกลมเยอะๆอะค่ะ เช่นทำงานในทะเล ชาวประมง ขี่มอเตอร์ไซค์ พวกที่ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะค่ะ มันก็จะทำให้ต้องปะทะกับลมเยอะ พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นต้อลม แล้วก็ลามไปเป็นต้อเนื้อได้ง่าย แต่ถ้าเกิดอย่างเช่นทำงานในออฟฟิศเนี่ย ถึงแม้ว่าเราเป็นต้อลมอยู่ เราไม่ได้ออกไปโดนแดดเยอะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแค่ต้อลมไม่ได้ลามกลายเป็นต้อเนื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นต้อเนื้อเราจะเห็นได้ชัดมากขึ้น แต่ว่าสาเหตุหลักก็คือจากแดดจากลมเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นต้อลมเราอาจจะแค่หยอดยา หยอดน้ำตาเทียมเวลาที่เคือง หยอดยาแก้อักเสบเวลาที่แดง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้อเนื้อ ถ้าหากว่ามันเป็นเยอะๆมากขึ้นนะคะ เช่นลามเข้าตาดำเยอะๆ เราก็อาจจะต้องผ่าตัดอะค่ะ ด้วยการตรวจด้วยกล้องเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นก้อนนูนๆขึ้นมาที่บริเวณตาขาวอะค่ะ อย่างที่บอกก็คืออย่างเช่นการที่เราโดนแดดมาตั้งแต่เด็กเนี่ย โตขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณอายุ 20 กว่าค่ะ เราถึงจะเห็นเป็นลักษณะเป็นต้อลมขึ้นมา ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าตรวจพบเจอโดยบังเอิญเวลาที่คนไข้เข้ามาตรวจที่แผนกตาด้วยเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนไข้ไม่ได้มีอาการก็อาจจะไม่ได้ต้องทำอะไรอะค่ะ เพียงแต่แนะนำให้ใส่แว่นกันแดดกันลมเวลาออกข้างนอกที่จะต้องเจอแดดเจอลม แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการเช่น มีอาการแดงมีเคืองตรงบริเวณของต้อลมเลยก็อาจจะให้ยาหยอดตาใช้เป็นครั้งคราว สาเหตุหลักจริงๆคือแสงอุลตราไวโอเลตในแดดอะค่ะ แล้วก็ลม ค่ะเพราะฉะนั้นแสงจากคอมพิวเตอร์แสงไฟในอาคารพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีผลหรือว่าแสงจากจอ iPhone โทรศัพท์ก็ไม่เกี่ยวค่ะต้อลมเป็นโรคที่ไม่ได้อันตรายเลยนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะทำให้ มีอาการเคืองแสบตาได้ง่ายเวลาเจอลมเจอแดดอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าก้อนมันใหญ่มากเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสวยงาม
จริงๆ รีบไปตรวจก่อนที่มันจะลามไปเป็นต้อเนื้อก็ดีนะครับ แต่โรคนี้ป้องกันได้เพียงหลีกเลี่ยงรังสีอัลตราไวโอเลตแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ลองหาแว่นที่มีเลนส์กันรังสี UV ที่มีคุณภาพมาใส่ดูนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ดีต่อสุขภาพตาของคุณนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่เป็นไรใช้ไม่ได้กับสุขภาพ สวัสดีครับ